สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาเต็งเลขเด็ดมาเลงวดต่องวดค่ะ สูตรนะคะจะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกนะคะ จะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 หลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 หลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 และหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรนะคะจะเป็นสูตรงวดต่องวดนะคะ เลขที่เข้าก็จะเป็นเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณกันก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 50 คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 0150 ค่ะ 87 คูณ 22 ค่ะ เท่ากับ 1914 นะคะ และ 89 คูณ 84 ค่ะ เท่ากับ 7476 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ 5 9 7 6 1 4 และ 0 ค่ะ ตัวเลขจาก 0 นะคะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ค่ะ 0 บวก 5 เท่ากับ 5 7 บวก 0 เท่ากับ 7 และ 5 บวก 7 เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ และเลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ 0150 1914 7476 6255 2572 9764 และ 1470 ค่ะ เลขเด็ดรางวัลใหญ่ 2 รางวัลเต็มๆนะคะ ที่เข้าในสูตรนี้นั่นคือ 2572 และ 1470 ค่ะ เลขเด็ดนะคะก็มาจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดหวยมาเลนะคะ ในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้กันเลยค่ะ แล้วก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 13 คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 0039 ค่ะ 14 คูณ 70 นะคะ เท่ากับ 0980 ค่ะ และ 25 คูณ 72 นะคะ เท่ากับ 1800 ค่ะ เลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ 3 9 0 8 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น0บวก8เท่ากับ8 0บวก3เท่ากับ3 1บวก9เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ และ3บวก0เท่ากับ3ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจะจับคู่ให้นะคะ นั่นคือ 0039 0980 1800 3908 81 83 8303 8190 ค่ะ เลขเด็ดนะคะ ที่เราจับคู่ให้เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขนะคะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ แอดก็หวังนะคะ อยากที่จะให้ตัวเลขนะคะ เข้าทุกงวดค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย